ค่ะ คืออันนี้แล้วมีบางคนถามมาอย่างนี้ด้วยค่ะพระอาจารย์ตั้งแต่ครั้งที่แล้วบอกว่า ถ้าเกิดเราพระอาจารย์บอกว่าให้เห็นพอสมมุติว่าความความไม่พอใจไม่ได้ดังใจเกิดขึ้น เขาเกิดความโกรธ ความโกรธเกิดขึ้น ดูไปอย่างนั้นอะจนความโกรธดับ แล้วเราไม่ต้องจัดการคนคนนั้นที่ไม่ทำทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหรอคะอ่ามีคำถามแบบนี้มาค่ะพระอาจารย์
อ๋อคำเป็นคำถามที่ดีมากอ่า อ่าตรงนี้จะอธิบายให้ฟังว่า เมื่อความโกรธเกิดขึ้นนะมันคือเหตุปัจจัยภายในในใจเรานะ แต่บุคคลที่เป็นปัญหาส่งผลกระทบให้เกิดความโกรธนะอันนี้เราต้องจัดการอยู่แล้วแต่การจัดการบุคคล ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่นำมาซึ่งผลกระทบให้เกิดความโกรธภายในใจเราแน่นอนว่าความโกรธมันเป็นอารมณ์ที่แสดงอาการออกมาให้เราได้รับทราบต่อสิ่งที่นำมาซึ่งปัญหาเชื่อมโยงกับบุคคลเชื่อมโยงกับวัตถุข้าวของสิ่งต่างๆมันเชื่อมโยงกันอยู่ ดังนั้น เมื่อตัวความโกรธมันไม่ใช่กิเลสมันเป็นแค่อารมณ์แสดงอาการออกมาแต่ถ้าเราไม่รู้จักอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตเราตามความเป็นจริง อันเนี้ย มันจะเกิดเป็นกิเลสขึ้น ฉะนั้นวิธีการคือเข้ามาดูอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตตัวเราเนี่ยให้สงบระงับก่อนเมื่อเราสงบระงับได้แล้วค่อยจัดการกับ เหตุการณ์เรื่องราวปัญหาที่เกี่ยวโยงกับบุคคลวัตถุเหตุอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วยใจที่สงบ ก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระราชามีความโกรธแค้นกับเสนาบดีคู่ใจของตัวเองอย่างมากที่เสนาบดีคู่ใจทำผิดใจอย่างอย่างรุนแรงเลยนะเกิดโทสะจะสั่งประหารชีวิตเสนาบดีนั้นทันทีด้วยอารมณ์แห่งความโกรธ ทีนี้ก็เลยสั่งให้คนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่า ห้ามให้เสนาบดีเข้ามาหาเราหรืออย่ามาพบเรา ในขณะที่เรายังโกรธอยู่ เมื่อไรก็ตามที่เราหายโกรธเดี๋ยวเราจะบอกจึงค่อยเข้ามา เพราะถ้าเข้ามาตอนนี้เนี่ยสั่งประหารอย่างเดียวเพราะใจตอนนั้นอารมณ์โกรธพุ่งพล่านอย่างรุนแรง ก็ให้เสนาบดีนี้ไปอยู่ที่อื่นพอไปอยู่ที่อื่นเสร็จประมาณล่วงไปประมาณสามเดือนนี่แหละความโกรธถึงจะสงบระงับลง แล้วค่อยเรียกมาพูดคุยกันและตกลงกัน นะเคลียร์กันให้มันให้มันจบจากนั้นก็ตั้งไว้ในตำแหน่งเสนาบดีเหมือนเดิม
ค่ะ อันนี้อันนี้ง้อขออนุญาตเสริมเอ่อ
อ่า
ที่ผู้ที่ติดตามและถามคำถามนี้มาด้วยนะคะ คือว่าเอ่อครูใช้วิธีพระอาจารย์เนี่ยค่ะ ล่าสุดเลยค่ะ อันนี้คุณโจอี้ยังไม่รู้เลยค่ะ คือวันก่อนค่ะ ง้อเนี่ยไปทำงานมาจนเลิกดึกใช่ไหมคะ แล้วกลับมาแล้วอีกวันหนึ่งตอนเช้าง้อจะต้องไปทำงานที่ง้อจะต้องไปต้องต้องซ้อมร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วง้อก็ซ้อมร้องเพลงในห้องนอนเอ่อโดยคุณโจอี้เขานอนแล้วนะ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณแบบเที่ยงคืนแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าเงาะเธอเบาๆเสียงหน่อย จังหวะนั้นนะเงาะก็เห็นความโกรธมันวิ่งขึ้นมาเลยว่าแบบ เราไม่ได้ซ้อมเลยนะ พรุ่งนี้เราต้องออกงานแล้ว ทำไมเธอไม่เข้าใจเรา แต่เงาะไม่ได้พูดนะคะ ความโกรธอะมันมันจุกขึ้นมาที่คอ แล้วตอนนั้นนะเงาะก็เดินออกไป ขึ้นไปว่างั้นเดี๋ยวฉันไปไปซ้อมที่ห้องชั้นสาม ทีนี้พอเราสงบสติพอเรามีสติอะค่ะเราก็ดูความโกรธในตัวเรา ดูเห็นความโกรธที่มันทะยานแล้วก็ใช้วิธีพระอาจารย์บอกว่าอ๋อความโกรธขึ้นในจิตของเราความโกรธเกิดขึ้นในจิตของเราจิตของเราถูกความโกรธปรุงแต่ง พอเราเห็นนะคะความโกรธมันก็มันก็ดับพอดับปุ๊บเราก็สอนจิตลงไปเลยว่าเนี่ยพอเหตุปัจจัยมันหมดอ่ะมันก็ดับ
อืม
พอเราไปร้องเพลงไปซ้อมร้องเพลงจิตเราไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นอ่ะความโกรธก็หายทีนี้พอความโกรธหายครูก็มาตั้งสติพิจารณาว่า
อืม
มันก็จริงนะนี่มันเที่ยงคืนเขาต้องนอนเราผิดที่เองห้องก็มีตั้งหลายห้องทำไมเราไม่ไปห้องที่มันเงียบสงบมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยอะไรเงี้ย แล้วพอเรามีสติปุ๊บเราก็เออจริงคนผิดจริงๆอ่ะเป็นเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแค่เขาทำสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเราเท่านั้นเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีสติในการคุณโจอี้เพิ่งทราบนะคะเพราะไม่ได้บอกว่าเราโกรธ
อืม อืมอืม ใช่ใช่เอ่อจริงๆตัวมันไม่ใช่กิเลสหรอกถ้าเรากำหนดรู้อย่างนี้เราจะเลยว่ามันเป็นทุกข์แท้ที่เราต้องกำหนดรู้กำหนดรู้เนี่ยมันจะเกิดการคลายละวางมันจะไม่มีทุกข์เทียมเข้ามาเจือปน
แล้ว
แม้จะเกิดขึ้นมาบ้างแต่นั่นก็คือเมื่อทุกข์แท้ถูกรู้ความโกรธถูกรู้
ค่ะ
มันก็จะถูกละ ทุกข์
ค่ะ
เทียมอันเป็นตัวตัณหาก็จะถูกละไปพร้อม ประเด็นตรงนี้จึงเป็นใจความสำคัญที่เราจะได้รู้ว่าเมื่อใดก็ตามที่เรายอมรับทุกข์แท้ได้ ทุกเทียมก็จะไม่เกิดขึ้นมันเป็นการรู้ทุกข์แล้วละตัณหาไปในตัวในขณะที่กำหนดรู้นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะคือพอพอแล้วมันงอชอบอีกคำหนึ่งที่พระอาจารย์บอกคือว่าเอ่อเวลาที่มันเกิดขึ้นอ่ะพระอาจารย์จะมีคำพูดคำหนึ่งที่ติด เรียกว่าพระอาจารย์จะพูดบ่อยมากแล้วพวกเราก็จะติดหูมากคือคำว่าอืมเป็นธรรมดา ก็คืออย่างสมมติมัน มันไม่ถูกใจเออแล้วโกรธเออก็ธรรมดามันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้ดั่งใจมันก็ต้องโกรธไงธรรมดาจะไปอะไรใช่ไหมคะแล้วพอเราเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาหรืออย่างแค่แม้แม้กระทั่งเงาะพิจารณากายหกขั้นตอนตามแบบที่พระอาจารย์สอนอยู่แล้วในขณะที่พิจารณาอยู่นั้นมันมีจิตแทรกสัญญาเก่าคือความทรงจำเรื่องอื่นมันผุดขึ้นมาหรือปรุงแต่งเรื่องอื่นขึ้นมา
ใช่ใช่
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะรู้สึกหงุดหงิดว่าแบบ แฮ่คิด อย่างอื่นทำไมทำไมไม่คิดอย่างนี้แต่พอพระอาจารย์สอนให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นเองเป็นธรรมดามันมีเหตุปัจจัยมาปรุงไงมันก็เกิดเราเห็นเป็นธรรมดาปุ๊บมันก็จบไปแล้วเราก็มา พิจารณาสิ่งที่เราเจตนาตั้งใจพิจารณาต่อมันก็ไม่เกิดเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนขึ้นมานะคะอันนี้
ใช่ใช่
อันนี้ก็เลยชี้แจงทุกคนเพิ่มเติมทีนี้พระอาจารย์
ใช่ อ่าตรงนี้ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงตรงที่ว่า
ค่ะ
กระบวนการการก่อตัวเริ่มตั้งแต่ผัสสะกระทบจิตกระบวนการการก่อตัวนี้เนี่ย ที่เขาก่อตัวขึ้นจนเกิดมาเป็นอารมณ์แล้วจังหวะนี้มันยังไม่ใช่กิเลสตั้งแต่การกระทบและก่อตัวแล้วก็เกิดเป็นอารมณ์อ่ามันจะมีอยู่สามอย่างที่เราต้องเข้าใจ หนึ่งอารมณ์เป็นของภายนอก นะ เมื่อมาผัสสะกับ จิตนะจิตก็จะถูกอารมณ์ปรุงแต่งเมื่อจิตถูกอารมณ์ปรุงแต่งแล้วมันจะไปดึงเอา ตัณหาเดิมที่คุ้นเคยกับอารมณ์ชนิดนี้เกิดร่วม จังหวะเนี้ยมันยังไม่ใช่กิเลสทั้งหมดเลย ในหนึ่งผัสสะ กิเลสยังไม่เกิดขึ้น ตัณหาเดิมที่เกิดมาร่วมกับอารมณ์ชนิดนั้นๆแล้วเข้ามาปรุงแต่งจิตในคราวครั้งนั้นมันเป็นตัณหาแต่ปางก่อนเรียกว่าสมุทัยแต่ปางก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากอวิชชาที่เราละไม่ได้ในอดีตการแน่นอนเราตามไปละอวิชชาในอดีตไม่ได้
อืม
เมื่อเราตามไปละไม่ได้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจหนึ่ง เหตุปัจจัยภายนอกคือเหล่าอารมณ์ทั้งหลายไม่ใช่กิเลสสองจิตที่ก่อนจะถูกกระทบอารมณ์ในขณะนั้นก็ไม่ใช่กิเลส สามการที่ ตัณหาที่มันคุ้นเคยกับอารมณ์ที่มาประกอบกับจิตในคราวครั้งนั้นจากผัสสะเนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าเป็นกิเลสกิเลสในความหมายของพระพุทธเจ้าก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราไม่รู้การประกอบรวมกันทั้งเหตุปัจจัยภายนอกจิตที่ถูกอารมณ์ปรุงแต่งและไปดึงเอาอาสวะเก่าหรือตัณหาเก่าเกิดร่วมเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจตอนเนี้ยมันจะเกิดการปรุงแต่งจากเราใหม่เรียกว่ากระทำต่อ
อืม
ถ้าการกระทำต่อนั้นนะเป็นการกระทำต่อด้วยความไม่รู้มันก็จะเป็นกิเลสสืบเนื่องอย่างลงสู่ ระบบอุปทานขันธ์ในตัวเราเอง ก็เป็นอุปนิสัยของเราเองที่สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้แต่ถ้าเรากำหนดรู้ปั๊บมันจะเป็นมรรค นั่นหมายถึงว่าเราเจริญมรรคบน บนอารมณ์บนการปรุงแต่งบน อาสวะที่มันปรากฏอยู่กับจิตนี่แหละเราไม่ได้ไปเจริญมรรคอยู่ที่ไหนเลย เจริญมรรคอยู่ที่นี่เพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าการรู้ทุกข์
อืม
รู้เหตุของทุกข์และรู้การดับไปของตัวทุกข์ นี่แหละคือมรรค มรรคไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่ตรงนี้นั่นหมายถึงว่าเราต้องเอาเรื่องราวที่เกิดกับเราในชีวิตประจำวันน่ะที่กระทบจิตเราประจำวันเนี่ยทุกๆวันมาเจริญมรรค
ค่ะ
มรรคถึงจะสามารถดำเนินไปตามหลักการนี้ได้
ค่ะ
ครับ
อา